That we're meant to be.
อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะครับ ผมช่องต้าเกรียนเมอร์นะ วันนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ San Andreas นะฮะ วันนี้เราจะมาขับรถเล่นครับ ไม่มีอะไรมากนะ ด้วยรถแรงคันนี้เลยนะ นี่เบิร์ดยางโชว์ด้วย วันนี้เราจะไปขับรถเล่นกันนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะอัปเดตข่าวสารคลิปนิดนึง เออในเพลงมันหายไปไหนนะ สงสัยจัง แม่ลืมไปครับ โอ้โห เปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้นี่โดนติดลิขสิทธิ์นะครับนะ โอ้ยกระตุกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว โหลดทิ้งไว้นี่ในมือถือนะครับเนี่ย วันนี้เราจะไปขับรถเล่นกันนะ เออ เฮ้ย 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 โอ้วายชิบหายแล้วหนี อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ โอ้โอ้ย อะไรอยู่เนี่ย บางหันไม่ไปเขาเลี้ยวไม่ไป โอ้ โอ้ย อะไรกัน ไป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 เอ้ยอุ้ย โอ้ ไปครับ ไปครับ วันนี้จะไปขับรถเล่นกันนะครับ โอ้ย เข้าโค้งไม่อยู่ครับคันนี้ ลื่นนะอุ้ย เสียหลัก อุ้ย กระตุก กระตุก ขออภัยด้วยนะครับ มันกระตุกนิดนึงนะ ไม่ค่อยได้เล่น ปล่อยไว้นานไปหน่อย อู้เอ้ย ความความความ ตอนนี้เราติดหนึ่งดาวแล้วครับนี่ สังเกตดูได้เลยที่ด้านขวานะ ติดหนึ่งดาว แล้วเครื่องก็ใกล้จะพังแล้วด้วย เราก็ไปต่อครับ อุ้ย โอ้ย ถอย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  ไปใหม่ไปใหม่ ออกขวาไปเลย อุ้ย ผมขับรถไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย โอ้ย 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 จะรอดไหมครับเนี่ย เฮ้ย อืม เอาละครับ ก็มาพาทัวร์เมืองแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ ผมก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็สนุกดีนะ ดูเครื่องจะพัง <laughs> ดูสักเต็มเตือนเลย เอาละครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อุ๊ย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ